ชัยโยชัยโยชัยโยเรียนเชิญลุงปรีชาครับ
พี่น้อง กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ และผู้รักชาติทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขณะนี้เป็นเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มที่รัฐบาลกำลังจะไปอย่างร่อแร่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องโกงกำลังบนถนนให้มากที่สุด ขอบคุณครับ
อย่าแปลกใจนะครับว่า ผู้นำเหล่าทัพเราจะพูดสั้น แต่หนักแน่น และก็มุ่งไปที่เป้าหมายเช่นเคยครับไม่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับ ช่วงนี้ กองกำลังที่สำคัญ ก็คือประชาชน เครือข่าย77จังหวัดปฏิรูปประเทศไทยวันนี้อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์จะพบกับท่านเรียนเชิญครับ
ขอคารวะแด่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ วันนี้ มีการประชุมกันทั้งวัน แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมทั้งวันด้วย สรุปว่า วันนี้เราไปพบกับ8องค์กรธุรกิจ ที่โรงแรมสุโกศล โรงแรมที่เราตั้งสภาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยจำได้ไหมครับ ถ้าใครยังจำได้วันนั้นเนี่ย เราจัดครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2556 สภาประชาชน หลังจากนั้น เราก็ไปจัดที่มหาลัยรังสิต โดยเชิญคนมา 2,000 กว่าคนทั้ง 77 จังหวัด พี่น้องประชาชนก็มาอภิปรายว่าจะปฏิรูปประเทศไทยอย่างไรอย่างไรอย่างไร จังหวัดให้จังหวัดหนึ่ง5 นาที ครบ 77 จังหวัดเมื่อเวลา 6 โมงเย็น ขนาด 5 นาทีนะ ครบ 77 จังหวัดเมื่อเวลา 6 โมงเย็น เราก็เลยสรุป หลังจากนั้นเราไปที่หอประชุมเล็ก ที่มหาลัยธรรมศาสตร์มีหอประชุมเล็กกับหอประชุมใหญ่นะ เราไปหอประชุมเล็กมหาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม บอกว่า ให้พี่น้องประชาชนทั้ง77จังหวัด เตรียมการไป2อย่างคือ1เตรียมนกหวีดมาด้วย ในวันที่27ตุลาคมนะ ผมให้ทุกคนเตรียมนกหวีดมาเลย วันนั้นปรากฏว่า พี่น้องมา 2,000 กว่าคน แล้วอันที่สอง เตรียมคิดด้วยว่าเราจะเป่านกหวีดวันไหน พี่น้องบอกว่าเป่าตั้งแต่วันนั้นเลย ตั้งแต่วันที่27เลยพี่น้องก็เป่ากัน เป่ากันจนผม หูจะแตก หลังจากนั้นเนี่ยนกหวีดได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเนี่ยกำลังหาสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง พอผมไปเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกับ พวกแกนนำทั้ง5คนเนี่ย เขาก็หามือตบได้ พี่น้องอยากทราบไหมครับมือตบมาจากไหน มาจากพี่น้องชาวปากช่องนครราชสีมาไปเมืองจีน ไปเห็นเขาขายอะไรอย่างละ10 บาทซื้อมาหอบใหญ่หนึ่งแล้วมาสั่น ปรบมืออย่างนี้หลังจากนั้นนิยมทั่วไปใน พันธมิตรเลย ตอนแรกเราไม่มีนกหวีดใช่ไหมไม่มีอะไร มือตบเราใช้ขวดใส่ลูกหินแล้วก็สั่นสั่นสั่นอย่างนี้ พอมือตบมา พี่น้องซื้อมือตบหมดเลยเพราะฉะนั้น มือตบเป็นสัญลักษณ์ของพันธมิตรนกหวีดเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติประชาชนครั้งนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ เราจัดอภิปรายมา3 ครั้ง โรงแรมสุโกศลมหาลัยรังสิตและมหาลัยธรรมศาสตร์ ผมจะพูดเรื่องเดียวกับพี่น้องประชาชนทั้ง77วันนี้ พี่น้อง ที่มาจาก77จังหวัดแล้วมาวันนี้หลายผมเลย ให้คุณนินนาเนี่ย ต่อสายไปทาง นางเลิง ผมจะบอกพี่น้องว่า วันที่14 ธันวาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะมีการเสวนากันกับพี่น้องประชาชนทุกท่าน เรื่องเดียวเลย เรื่องสภาประชาชนควรประกอบไปด้วยใครอย่างไรมีที่มาอย่างไรขอเชิญพี่น้องไปที่นั่นเลย ผมไม่มีเวลาที่จะเขียนจดหมายไปถึงทุกคนผมอาศัยช่องทางนี้ ผมบอกอีกครั้งหนึ่ง วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2556 ที่หอประชุมใหญ่หอประชุมใหญ่มันบรรจุคน 4,000 คน 3,000 ถึง 4,000 คน พี่น้องต้องไปนั่งประชุมก่อนไปแต่เช้านะถ้าไม่มีที่นั่งอย่ามาว่ากันนะ ต้องไปแต่เช้าเลย เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยลุงกำนันสุเทพเนี่ยจะบรรยายประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีว่า พวกเราคิดยังไงเรื่องสภาประชาชนแล้วก็ขายความคิดให้ประชาชนเรา พี่น้องที่นั่ง 3,000 คนน่ะ มีสิทธิอภิปรายหมดเลย ในวันนั้น ในภาคเช้า เราจะให้นักธุรกิจ คนร่ำรวยหรือคนชั้นกลางพูดก่อน ในภาคบ่ายเราจะให้เกษตรกรกับกรรมกรคนพิการและคน ที่ไร้สัญชาติทุกชาติที่อยู่ในเมืองไทย พูดตามมาเพราะฉะนั้น การบรรยายในวันนั้นน่ะจะมีสองภาคคือภาคเช้ากับภาคบ่าย ทันทีที่การอภิปรายสิ้นสุดลง เราจะให้อภิปรายสั้นๆเพราะว่าสภาประชาชนควรประกอบไปด้วยอะไรบ้างไม่ต้องอภิปรายเยอะเยอะทักษิณเป็นยังไงไม่ต้องอภิปรายแล้วตอนนี้มันเลยมาแล้ว เราต้องหาทางตั้งสภาประชาชนให้ได้ เข้าใจไหมครับพี่น้อง พี่น้องมาจาก77จังหวัด มาวันนี้เจอตั้งหลายสิบจังหวัดบอกว่าผมจะไปด้วยฉันจะไปด้วย เขาจะไปในวันที่14ธันวาคม ข้อที่2สภาประชาชน ตามที่คณะกรรมการกปปส.ได้ประชุมกัน มีความเห็นว่า สภาประชาชนเนี่ยควรประกอบไปด้วยสมาชิกของสภานี้400คนไม่เกิน400คนใน400คนนี้ ให้เลือกมาจาก สาขาอาชีพต่างๆแต่ละจังหวัด เลือกมาเลือกตั้งมา แล้วก็ทำอย่างไรเนี่ยเราจะถามพี่น้องประชาชนว่าเลือกมาแล้วทำอย่างไรให้ได้400คน แล้วคนที่จะเป็นสภาประชาชนเนี่ย มีสองข้อที่ห้ามเลยหนึ่ง ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเข้าใจไหมครับ ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ไม่ใช่ไม่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะเป็นกรรมการบริหารก็ไม่ได้ แม้แต่เป็นสมาชิกพรรคก็ไม่ได้ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนไปทำงานเพื่อพรรค เราจึงสละสิทธิ์ทุกอย่าง ไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองจึงมาเป็นสมาชิกสภาประชาชนได้ นี่ข้อแรกที่เราเสนอ ที่ประชุมใหญ่ เรา50กว่าคนเนี่ย ลงมติยอมรับ ข้อนี้ เราไม่มีการเถียงกัน ข้อ2สมาชิกสภาประชาชนแต่ต้องยอมรับว่า จะไม่เล่นการเมืองอีกเลยตลอดเวลาที่สภาประชาชน พ้นวาระไป5 ปีไม่มีสิทธิ์เล่นการเมืองอีกเลย พวกคุณสุเทพพวกคนทั้งหลายรวมทั้งผมด้วยเนี่ยผมไม่เล่นการเมืองแล้วผมก็ไม่เล่น แต่ถ้าบ้านเมืองยังไม่เรียบร้อยเนี่ยผมจะออกมาจนผมตายไปถึงไม่เห็นหน้าผม ผมยอมรับว่าผมจะต้องต่อสู้กับพี่น้องประชาชนโดยตลอด ผมถึงลาออกจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ไม่เป็นสสอีกแล้วผมเคยไปเป็นแล้วเนี่ย มันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในวันที่ 14 ธันวาคมขอเชิญพี่น้องจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศไปที่หอประชุมใหญ่มหาลัยธรรมศาสตร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16.30 น.ไปถกกันเรื่องสภาประชาชนควรประกอบไปด้วยอะไรอย่างไรเลือกตั้งมาได้อย่างไร เราจะถามพี่น้องประชาชนอย่างนี้ แต่เรากำหนดคุณสมบัติไว้ก่อนว่า 1 ต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง 2 เมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะต้องไม่เล่นการเมืองอีก5 ปีหลังจากนั้น ผมเชื่อว่า จะต้องมีข้อถกเถียงกันมากมายใน2ข้อที่เราเสนอไป ผมจะมาพูดเรื่อยๆนะฮะจนกว่าพรุ่งนี้ขอพูดอีกวันหนึ่ง เรื่องเดียวกันนี้ ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนมากครับถ้ามีโทรศัพท์ก็ช่วยโทรบอกเพื่อนด้วย เช่นคนมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดก็โทรไปร้อยเอ็ดด้วยว่าเฮ้ยมากันมากันคนอยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็โทรไปจังหวัดเชียงใหม่คนอยู่สุราษฎร์ธานีก็โทรไปสุราษฎร์ธานีคนอยู่ระยองก็โทรไประยอง คนอยู่จังหวัดไหนก็โทรไปจังหวัดนั้นบอกมากันมากันมากๆในวันที่ 14 ธันวาคมพบกันนะครับพี่น้องขอบคุณมากครับ